สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา ทดลองเรื่องแสงดาวที่หายไปนะคะโดยอุปกรณ์ประกอบด้วย ไฟฉาย ซองจดหมายสีขาว แล้วก็กระดาษแข็งที่เจาะรูแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทดลองนะคะก็คือ เราจะนำแผ่นกระดาษแข็งที่เจาะรูแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะใส่ลงในซองจดหมาย แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทดลองโดยเราจะ ใช้ไฟฉายนะคะส่องไป อันดับแรกนะคะเราก็จะส่องไปทางด้านหน้านะคะ ก็สังเกตดูผลการทดลองว่าเมื่อเราส่องไฟฉายไปด้านหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะต่อไปเราก็จะ ส่องไฟฉายนะคะไปที่ด้านหลังของซองจดหมายแล้วก็สังเกตว่า มีความ แตกต่างกันอย่างไรกับด้านหน้าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ บันทึกลงในตารางบันทึกผลนะคะเมื่อส่องไฟฉายไปบริเวณด้านหน้าของซองจดหมายก็การสังเกตก็คือเราจะมองไม่เห็นรูของกระดาษนะคะแต่เมื่อส่องไฟฉายนะคะไปที่ด้านหลังของซองจดหมายก็คือจะเห็นรูของกระดาษแข็งที่เจาะไว้นะคะ คำถามหลังการทดลองก็คือ เราสามารถเห็นดวงดาวได้ในช่วงเวลาใดนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ในเวลากลางคืนนะคะแล้วก็ข้อที่สองนะคะก็คือ จงยกตัวอย่างดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะก็จะเป็น ดาวฤกษ์อย่างนี้นะคะก็อย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปสรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อส่องไฟฉายไปทางด้านหน้าของซองจดหมายแสงจ้าของไฟฉายจะสะท้อนกับกระดาษเข้าสู่ดวงตา ทำให้ไม่สามารถมองเห็นรูเล็กๆบนกระดาษได้นะคะ เช่นเดียวกับการที่แสงอาทิตย์ส่องกระทบกับบรรยากาศโลกแสงเหล่านี้จะกระทบแสงดาวให้หายไปในเวลากลางวัน ทั้งๆที่ดาวนะคะก็ยังสว่างอยู่ในตัวเองตลอดเวลา แต่เมื่อส่องไฟฉายเข้าไปทางด้านหลังของซองจดหมาย ปริมาณแสงด้านหน้านะคะของซองจดหมายที่น้อยกว่าทำให้รูม่านตาเปิดกว่านะคะเพื่อรับแสงที่ลอดผ่านรูบนกระดาษทำให้สามารถมองเห็นรูบนแผ่นกระดาษได้อย่างชัดเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ